วัยเด็กเป็นช่วงวัยที่สมองกำลังพัฒนาได้ดีมากที่สุด การทำกิจกรรมเสริมสร้างพัฒนาการและการได้รับสารอาหารที่เหมาะสมและเพียงพอจึงเป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะ ดี เอช เอ จะช่วยในการพัฒนาสมอง เพิ่มความจำและการเรียนรู้ได้ดีมาก เพื่อที่เป็นเภสัชแนะนำมา AWL น้ำมันสาหร่าย ดี เอช เอ ชนิดเคี้ยว
เป็นน้ำมันที่สกัดจากสาหร่ายทะเล ถือว่าเป็น ดี เอช เอ ทางเลือกสำหรับคนแพ้อาหารทะเลเลยครับ ช่วยบำรุงสมองและระบบประสาท ช่วยเพิ่มสมาธิและความจำ บำรุงสายตา เสริมภูมิคุ้มกัน และยังช่วยให้เจริญอาหารด้วยครับ
รสส้มทานง่าย มีฮาลาล และผ่านการรับรองจาก อย. ประเทศออสเตรเลียและประเทศไทยด้วยนะคะ แถมสารสกัดยังทำมาจากธรรมชาติที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนนะคะ ก็ติดเอาไปด้วยตลอดเลย พกพาง่าย สะดวก
กลิ่นหอมอ่ะแม่
เทผสมในน้ำส้มหรือนมที่เราดื่ม ทานได้ทุกที่ทุกเวลาตามที่เราต้องการเลยค่ะ
จะอมๆแล้วเคี้ยวทั้งแคปซูลก็ได้ ทานวันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดไม่คาวกลิ่นส้ม ทานง่ายสุดๆ ตัวเม็ดเป็น softgel เจลาตินพิเศษ เหมาะสำหรับเด็กละลายง่าย ไม่สะสมหรือตกค้างในร่างกาย รักลูกอยากให้ลูกฉลาดอย่าให้ขาด ดี เอช เอ นะคะ